แป้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แป้งอายุเท่าไหร่คะ
คุณแป้ง
อายุ40ค่ะ
40โอ้วันนี้คุณแป้งมีอะไรคะ
40 อืม
ก็จะมาปรึกษาเรื่องของรักทางไกลกับคนแปลกหน้าที่เรารู้สึกคุ้นเคยค่ะ
โอ้โห
รักทางไกลกับคนแปลกหน้าที่เราคุ้นเคย
คาเบตซ้อนแบบ
ตกลงมัน
ซ้อนสารคา
โอ้โห
คุ้นเคยหรือมัน
เบตนะ แปลกหน้าที่คุ้นเคย
วันนี้มันพล็อตละครสั้นทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ยังไงคะคุณ
เออ
ก็
แป้ง
ไปเจอเขาที่ไหนอะไรยังไงเขาอายุเท่าไหร่คะ
อ๋อเขาก็อายุ42มากกว่าเรา2 ปี
ครับ
อืม
เขาเป็นคนเยอรมันมาเจอกัน เล่นไทยคิวปิด dating ออนไลน์ก็คือไม่ต่างคนต่างไม่เคยเล่นก็
อ่าเล่นออนไลน์
ครับ
มาเจอกันแต่ว่าเราอะส่งไปหาเขาก่อนแต่ว่าเดือนนึงเขาถึงมาเห็นแล้วก็ตอบกลับพอตอบกลับก็คุยกันได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็วางแผนจะมาหาเราที่ไทยก็คือตอนนี้รู้จักกัน5 เดือนละ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จองมาช่วงสงกรานต์ปรากฏว่าก่อนจะมาเกิด
ค่ะ
strike สนามบินปิดมาไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้คือครั้งแรก
อือฮึ
ครั้งที่สองก็วางแผนใหม่ก็จะมาช่วงวันแรงงานก็เกิด strike อีกไอพนักงาน
อืม
strike ก็สนามบินปิดอีกอันนี้คือก็เราก็เช็คข้อมูลแล้วก็สายการบินปิดจริงๆ
ตรงใช่ไหมคะตรงกับที่เขาบอกไม่ใช่ข้ออ้าง
อืมตรงโอเค
ใช่
ค่ะ
ค่ะจากนั้นก็ hurt กันทั้งคู่ก็ครั้งที่สามอีกเขาก็จะมาต้นเดือนมิถุนาปรากฏ
เดือนที่แล้ว
ที่ผ่านมาค่ะ
ว่า
ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะเขาก็เกิดไม่สบายก่อนจะมาประมาณอาทิตย์หนึ่งคือเหมือนจะเป็นโรคปกติเขาเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว
อืม
ก็จะเป็นหวัดง่ายอะไรง่ายแล้วสรุปเขาก็คิดว่าเขาเป็นโรคภูมิแพ้แต่จริงๆเหมือนพอไปตรวจเลือดแล้วพบว่าเม็ดเลือดขาวมันเยอะกว่าเม็ดเลือดแดงมันเลยทำให้เหมือนต่อมน้ำเหลืองอักเสบอะไรเราก็ไม่ค่อยรู้ detail มันเป็นภาษาสรุปคือเขาก็ต้อง
ศัพท์การแพทย์ ค่ะ
ครับ
ใช่เขาก็ต้องให้ยาก็ที่เรียกว่าคอร์ติโซนที่เป็นสเตียรอยด์อะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งก็มาไม่ได้อีกแต่ละเราก็เลยบอกโอเคงั้นพักไว้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยคิดกันใหม่
อืม
เพราะว่าพอดีเดือนนี้เขาจะไปกรีซลาพักร้อน1 เดือนเขาก็งองแงบอกเขาจะมาหาเราอีกก็ plan กันเมื่อปลายเดือนอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
เขาจะมาก็เหมือนเขาก็กำลังจะ book ตั๋วเครื่องบินแล้วปรากฏว่าเมื่อวันจันทร์เขาต้องมี meeting ด่วนกับเจ้านายแล้วก็เป็น meeting ออนไลน์ไม่ได้ก็สรุปก็คือมาไม่ได้อีกแต่ว่าเขาก็จองตั๋วเครื่องบินอีกละไอ้รอบที่5ก็คือประมาณปลายเดือนหน้าปลายเดือนสิงหาบอกว่าจะมา
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะก็วันนี้สิ่งที่อยากจะปรึกษาพี่ๆทั้ง3คนนะคะ
ครับ
ก็คือว่าเหมือนคนเราจะมีโอกาสโชคร้ายที่แบบจะไม่ได้เจอกัน4 ครั้งเป็นไปได้ไหมมันคงไม่ใช่การแต่งเรื่อง
แป้งลังเลใช่ไหมคะ
จริงๆก็ไม่ได้ลังเลแต่อยากได้ไอเดียหรือว่าเกิดสมมติว่าครั้งหน้าเกิดเฟลอีกแล้วมัน
ครับ
อาจจะ hurt หรือก็อยากจะได้แบบปลอบใจหรือว่าก่อนที่เราอาจจะ hurt หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ระหว่างทางคุณแป้งคุยกันยังไงคะ
แต่ว่า
FaceTime เจอ
FaceTime
ก็
หน้าคุยกันเห็นตัวเป็นๆหรือแค่พิมพ์หรือแค่เสียงคะ
คุยวิดีโอคอลทุกวันทุกคืนนะคะ
เห็นบ้านเขาเห็นอะไรอย่างงี้ไหม
ครับ
เห็นค่ะเห็นที่ทำงานด้วย
อื
ไออาทิตย์แรกที่จะมาเลยนั่นคือเรารับรู้ว่าเขาชอบเรามากหรือเราชอบเขามากอย่างนี้เลยเหรอคะ
ม
ก็เหมือนใช่เขาเหมือนอยากเจอเราเหมือนกับอยากจะเจอว่าเราไม่ใช่หลอกลวงเขาอะไรประมาณนี้ค่ะคือต่างคนต่างเคยเจอสแกมเมอร์กันเยอะมั้งก็เลยอยากจะมาเจอกันก่อนที่จะว่าจะไปต่อไหมหรือจะพอแค่นี้อะไรประมาณนี้
โอ้แต่อาทิตย์เดียวเองนะ
5 เดือนเขาบอกคุยกัน5 เดือน
ไม่ไอครั้งแรกที่เขาจะมา
ไม่ ที่ครั้งแรก
ครั้งแรกคืออาทิตย์หนึ่งจะบินมาหา
คือตอนนี้ ก็มา5 เดือนแล้ว
แค่คุยใช่ไหมฮะอันนี้ไม่ได้มีแบบเรื่องเงินเรื่องทองอะไรยังไม่มีอะไรที่มันบ่งชี้ไปในทางนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่มีจะคุยเรื่องเพื่อนแต่ว่าก็คุยไปถึงเรื่องอนาคตว่าเขาอยากจะมาทำงานมาสร้างครอบครัวแต่ตอนเดือนแรกๆก็ยังไม่ได้สนิทกันตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสนิทกัน
ครับ
อยู่ค่ะ
เราคุยกันก็คือคุณแป้งใช้ภาษาอังกฤษเก่งมากเลยเหมือนแบบพูดได้เลยอะไรอย่างนี้ฟังได้เลยถูกไหมคะ
ก็ได้อยู่ค่ะ
อ่า
โอเคอ่ะก็คือที่จะถามก็คือ
หมายถึงว่าคนเราจะมีโอกาสโชคร้ายที่จะพลาดการเจอกันได้ถึง4
อืม
ครั้งโดยไม่ได้เป็นการเมคเกิดขึ้น
อืม ครับ
ได้
หนึ่งค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับอ่ะถามใครครับ
แล้วอันที่สองก็คือไอ้รักทางไกลเราก็คิดว่าเราคงไปต่อแต่ว่าเราจะเขาเรียกอะไรนะอยากให้ทั้ง3คนช่วยเตือนสติหน่อยเกิดว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดเกิดเขาอาจจะมาหลอกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะช่วยเตือนสติหน่อย
ครับ ครับ ได้ครับอ่ะ
ค่ะ
คุยกับใครก่อนดีครับคุณแป้งครับ
<laughs> พี่เผือกก่อนละกันค่ะ
ข้อแรกเป็นไปได้ไหมมันก็คงต้องตอบว่าเป็นไปได้อะนะครับแต่ว่า ผมฟังผมก็ขมวดคิ้วแล้วก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะ มันก็แปลกเหมือนกันนะครับทุกครั้งที่จะเดินทาง มันก็ดันมีเหตุอะไรก็ไม่รู้มัน
มีเรื่อง
โอเคหนึ่งครั้งถ้าเป็นผมนะหนึ่งครั้งโอเคสองครั้ง สามครั้งนี่ก็คงจะ เริ่มหงุดหงิดแล้ว
แต่สองครั้งแรกมันเป็นเหตุสุดวิสัยป่ะที่สนามบิน
ใช่ใช่
สนามบิน
สไตล์อ่ะ
หนึ่งสองมัน พอผมฟังถึงสี่อ่ะผมถึงเริ่มขมวดคิ้วแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลองดูผมว่าครั้งที่5สิ้นเดือนสิงหานี้ก็ลองดูเป็นครั้งวัดใจก็ได้ครับเพราะผมว่า4อาจจะยัง50-50มั้งแต่ถ้า5แล้วยังมีอะไรอยู่อีกผมว่าแปลกละคงจะเอนไปทางแปลกได้มากขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยอะครับ ตอนนี้ผมถ้าผมเป็นเพื่อนคุณแป้งอะนะแล้วคุณแป้งมาถามโอ้โหมันแปลกว่ะแต่ว่า ถ้าจะบอกว่าอย่าไปไว้ใจเลยภายใน4ครั้งนี้ที่ผ่านมาผมก็คงยังไม่ฟันธงแบบนั้นให้คุณแป้งแน่ๆผมก็คงจะบอกแบบนี้ว่าลองดูครั้งที่5นี่แหละนะ5เนี่ยเหรอว่ายังไงอ่ะจะมาไม่มานะทีเนี้ยคำถามที่2เนาะที่ผมถามว่ามันมีการเรื่องแบบ ไปถึงเรื่องเงินทองไปถึงเรื่องอะไรมากกว่าการคุยกันในเชิงทางใจไหมเนี่ย ถ้ามันยังไม่มีเนี่ย ผมก็ไม่ได้มองเห็นข้อเสียหายอะไรกับการคุยกันทางไกลนะยกเว้นเรื่องของใจที่มันอยากจะเจอกันนะครับ
อืม
ความเสียหายอย่างอื่นมันยังไม่เห็นเนาะถึงแม้ว่า5ครั้งเขาจะยังไม่มาเราอาจจะต้องไม่ต้องอาจไม่ต้องรอ5ผมว่าตอนนี้ก็เริ่มเผื่อไว้ได้เลยก็คือเผื่อใจครับคุณแป้ง
อืม
มันต้องเผื่อไว้ด้วยว่า ไม่รู้ว่าเขาจะ1มีอะไรไม่ดีซ่อนอยู่หรือเปล่ามันมาอะไรแบบหลอกลวงหรือเปล่าเนาะโอเคถ้าเป็นคนที่ไว้ใจคนยากทั้งคู่หรือดวงมันยังไม่ลงตัวทั้งคู่ก็โชคดีไปแต่ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายเหมือนที่เราคาดหวังไว้อะมันบางคนเวลาคลั่งรักมันก็อาจจะพูดอะไรไปก่อนแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆทำได้ไม่ได้อีกเรื่องอย่างเงี้ยไอ้ความเผื่อใจเหล่านี้เผื่อใจไว้ว่าเขาอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ ถ้าเราเป็นคนแตะเบรกเป็นดึงเบรกมือได้ในจังหวะที่มันกำลังคลั่งรักกันอยู่เนี่ยก็คุยต่อไปได้ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ส่วนใหญ่คนเรามันแตะเบรกกันไม่ค่อยอยู่แค่นั้นเองในช่วงแรกๆก็จะเผลอไปคาดหวังเผลอแบบถึงภาพงานแต่งของเราแล้วใช้ชีวิตร่วมกันไปแล้วอันนั้นเนี่ยมันก็จะเสี่ยงเวลาถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้หรือว่าอะไรอะไรมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดมันก็จะเสียหลักหน่อยแหกโค้งกันหน่อยซึ่งจริงๆเรา40 กันแล้วเนี่ยมันก็คงจะผ่านประสบการณ์การลืมยั้งลืมเบรกกันมาแล้วแหละตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะผมว่าเราพอรู้สเต็ปแหละก็คุยต่อไปได้ในแบบที่ระมัดระวังตัวเองไปด้วยครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ได้ค่ะ
ครับใครต่อดีครับคุณแป้ง
พี่ต้นหอมค่ะ
ครับ
หอมแค่ติดนิดเดียวตรงครั้งที่4ที่เขาบอกว่าเหมือนเจ้านาย
ต้องประชุม
ต้องประชุมคือ
ประชุมอ่ะอันนี้
หอมรู้สึกว่าการที่คนเราจะไปต่างประเทศที่มันไกลขนาดนั้นอ่ะมันจะต้องมีการ plan ล่วงหน้าเลยอ่ะเป็นเดือนอ่ะว่าเราจะไป period นี้แล้วทุกคนรอบข้างเราจะต้องรู้เลยว่าเราเดินทางไปต่างประเทศ
อืม
อันนี้นิดหนึ่งแล้วก็ ถ้าเกิดว่าครั้งที่5ลองดูเหตุผลค่ะ2ครั้งแรกผมยังไม่นับไอ้เรื่องสไตล์สนามบินมันเป็นเรื่องเหตุสุดวิสัยที่พอจะเป็นไปได้อาการป่วยเป็นไปได้ทีนี้พอครั้งที่5ถ้ายังมีปัญหาอีกต้องฟังเหตุผลเลยค่ะ ว่าเพราะอะไรฟังขึ้นหรือไม่ขึ้น ถ้าเกิดว่าครั้งที่5ยังไม่มาอีกครั้งที่6ยังไม่มาอีกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีความผิดปกติบางอย่างแหละเช่นอาจจะแต่งงานแล้วหรือเปล่ามีครอบครัวแล้วหรือมีอะไรบางอย่างที่ไม่ต้องการให้เรารู้อ่ะเหมือนกับหลอกคุยกับเราไปเรื่อยๆซึ่งณตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นค่ะอันนี้แค่ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเผื่ออนาคตมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราเองต้องฉุกคิดไม่ได้ปล่อยตัวเองจนหลงไหลไปเพราะว่า5เดือนในการคุยมันจะมีความโหยหาอยากเจอกันมากเลยค่ะเผื่อความจริงตรงนี้เอาไว้ด้วยถ้ายังแบบ
อืม อืม
5-6 ครั้งยังไม่มาอีก7ครั้งไม่มาอีกอันเนี้ยคุยกับคนอื่นเผื่อไว้เลยค่ะคนนี้ก็จะไม่ใช่แบบช้อยที่1ละที่เราจะคาดหวัง ฝากฝังอะไรได้มองหาคนอื่นไปด้วยแล้วก็
อืมอืม
ค่อยๆเฟดออกมา
ได้ค่ะ
โอเคพี่เติ้ลค่ะ
พี่มองอย่างนี้นะคุณแป้งพี่อาจจะมองต่างจากพี่เผือกพี่หอมนะ
อืม
ไอ้ที่มาไม่ได้4-5 ครั้งเนี่ย
อืม
ดูมีความเป็นไปได้ ถ้ามัน จังหวะมันนรกจริงๆมันก็ดูเป็นไปได้
อืม
เพราะมัน
อืม
แต่อันที่สำหรับพี่ที่มันดูเป็นไปได้
ไกล
อันนี้ขอโทษนะอาจจะมองในแง่ร้ายกับการคุยกันอาทิตย์เดียวแล้วเขาบินมาหาเลยอ่ะ
ไอ้ตรงครั้งแรกเนี่ย
เนี่ยพี่ติดสุดจริงๆคุณแป้งถ้าสมมติพี่เป็นเพื่อนคุณแป้งพี่จะบอกว่ามึงสวยขนาดไหนวะเขาต้องบินมาหามึงจากเยอรมันเลย
อืม
อืม
กับการคุยกันแค่อาทิตย์เดียวผ่านทางหน้าจออ่ะอันเนี้ยพี่อ่ะติดสุดแต่ว่าพี่คงไม่มีเวลามาถามคุณแป้งแล้วแหละว่าการคุยนั้นมันดีฟขนาดไหนเขากับเรามันคลิกขนาดไหนมันไม่มีเวลาอธิบายแล้วแค่อยากที่ตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลกคุณแป้ง
ค่ะ อืมอืม
คุยกันผ่านทางหน้าจอแล้วเราจะเสียเงินซื้อตั๋วเครื่องบินลางานมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เราคุยผ่านวิดีโอคอล
เป็นไปได้ไหมว่าคลั่งรักสุดๆเลยแล้วถ้าสนามบินไม่สไตล์มีสิทธิ์มาจริงสมมุติคลั่งรักมากเลย
เนี่ยมันต้องลง detail ว่าเขาอายุ 42เขาทำงานอะไรเหรอตอนนี้เข้าใจปะ
โห แต่มันจะคลั่งรักขนาดนั้นเลยนะ
ถ้าเป็นคุณลุงแบบ daddy แบบ70 80อันนี้ยังพอเข้าใจว่ามาหาแบบที่สุดท้ายในแบบพึ่งพังพิงแต่นี่ดูทำงานอยู่อ่ะปกติถ้าตามธรรมเนียมนะคุยกันครึ่งปีเดี๋ยวเราบินไปมาดูมาเจอกัน
ค่ะ
ต้องเช็คก่อนอะ
นี่อาทิตย์เดียวมาเจอเลยพี่ว่านี่ประหลาดกับสองคือ
แต่ถ้าเขา sex call กันมาแล้วในครั้งที่สองครั้งที่สาม
ไม่รู้ว่าคุณแป้งยังไงอ่ะคือตอนเนี้ยไอ้การแล้ว
เฮ้ยคุณแป้งหัวเราะ ไม่ปฏิเสธด้วย เอาคำถาม in case
ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ลง
ถ้า sex call มาแล้วมาได้ปะล่ะ
เราไม่ได้ลง
ทางนี้มาแล้วทางนี้
อันนี้
detail อ่ะ
บินแล้วทางนี้บินแล้ว
มาแล้ว หนึ่งอาทิตย์อันนี้บินได้อะ
เราไม่รู้เลย detail เนี้ยนะแต่ว่า
แต่แป้งหัวเราะไม่ปฏิเสธด้วย
ถ้างั้นบินมาแล้วล่ะ
ถ้ามีตรงนั้นอ่ะหนึ่งอาทิตย์พี่บอกเลยบินได้ยิ่งบินเลยอย่างเงี้ย
โอ้มาไวเลย
ไม่แต่ว่ากว่าจะมาถึงประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะคือเขาคิดพอคุยกันอาทิตย์หนึ่งเขาก็คลิกกับเราเลย
อืม
แต่ว่ามาก็ตอนช่วงประมาณสงกรานต์พอดีมันวันหยุดยาวของเราพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแป้งแต่ว่าการคลิกกันผ่านทางหน้าจอไม่รู้นะสำหรับพี่อ่ะ
ดูมันเร็ว
ให้เวลากับมันหน่อย
ดูมันเร็วดูมันเร็ว
ใช่ แล้วทุกวันนี้เทคโนโลยี
ถ้า
deepfake อ่ะเปลี่ยนหน้าได้เลยนะ
อืม
เปลี่ยนยังไง
ไม่ใช่หน้านี้เอาแต่เอาหน้าคนอื่นมาใส่อ่ะแล้วคุยกับเราไปทุกวันทุกวันอ่ะ
จริงเหรอ
มันทำได้เลยพี่หอมถ้าไม่มีเครื่องทำอ่ะ
เออ
ชิบหายละ
จริงๆนะอันนี้พี่พูดจริงๆที่เราเห็นในข่าวอ่ะมันคือคนละคนกันเลยเมื่อมาถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่บอกคุณแป้งว่าพี่ว่าใช้เวลานิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ถ้าเขาไม่มาถ้าคุณแป้งอยากรอพี่ว่าก็ไม่ติดอะไรแต่อย่าเด็ดขาดว่าสมมติ5มาไม่ได้แล้วเขาบอกคุณแป้งว่างั้น6อยู่มาหาไอได้ไหม
แต่อันนี้ เหรอคะ อืม
อย่า
อย่าเด็ดขาดนะคะ
อืม อืม
ไม่ไปไม่โอนตัง
คุณแป้งเห็นไหมว่าแบบชาว1ไม่ไป2ไม่ไป3ไม่ไปเราอ่ะโอ้โหไม่ได้เจอสักทีวะใช่5ไม่ไป6งั้นอยู่มาหาไอหน่อยเดี๋ยวจ่ายให้ทุกอย่างเหมือนว่าอยู่จ่ายไปก่อน
เราร้อนรนนะ อืม อืม
คุณแป้งระวังนะอันนี้พูดไปเลย
อืม โอเค
นะคะ
ได้ค่ะ
โอเคแล้วก็
ได้ค่ะ
แต่มันก็เป็นไปได้นะไม่ใช่ว่าไม่ว่าเป็นไปไม่ได้นะแค่
เราให้ระวังไว้เฉย
ใช่ ใช่
อืม
อืม
สุดท้ายคำถามว่าถ้า long distance มันยากไหมยากมันยากเลยแต่
โอ
อืม
ถ้ารักกันจริงมันจะผ่านไปได้แต่ว่าตอนนี้เอาแค่ไอ้ก้อนเนี่ยให้ได้ก่อนคุณแป้ง
อืม
พี่แค่
โอเค
จะตีไว้ว่าอย่า
ผ่าน
ไปทั้งหมดทั้งใจ
ผ่านทีละ step ก่อนแล้วค่อยคิดเรื่อง long distance ส่วนเรื่อง
ได้ ได้อยาก
long distance
ให้เตือนสติ
อ๋อค่อยๆประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆ
อืม
เออ
อืม
อย่าเพิ่งเทใจหลงเขาไปทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแค่ศึกษากันผ่านตัวหนังสือ
ค่ะ
อืม
อืมคำถามสุดท้ายค่ะสมมติเกิดเขามาได้แล้วเจอกันเราควรจะต้องศึกษาสังเกตเขาหรือให้รู้ว่าตัวตนเขามาหลอกหรือว่าจริงใจ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
โอ้โห
โหแต่ต้องมันต้อง
ตอบไม่ทันแล้วค่ะ2 นาทีเนี้ย
<laughs> ใช่ก็คือต้องดูแหละครับ
ก็เอางี้ค่ะเขามาถึงเนี่ยมองก่อนว่าตรงปกเปล่าตรงปกปุ๊บโอเคจัดก่อนจัดในสิ่งที่เราต้องการก่อนเพราะมันไกลส่วนเรื่องความสัมพันธ์เดี๋ยวว่ากันค่ะเอา
อืม
ค่อยๆต้องค่อยๆดูฮะ
ตัวก่อนค่ะ
คุณแม่ต้องค่อยๆดูอ่ะเราโตแล้วเรา
อืม พูดยาก
อืม
วุฒิภาวะเราต้องดูอ่ะ
ใช่
แค่เขาไม่เอาเงินเราพอแล้ว
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ